มีกระตุกอยู่นะ นี่ไงมันใช้สูตรเดิมเลยอ่าเข้ามาแล้ววงนี้ แล้วก็ข้างบน ว่าอยู่มันใช้สูตรเดิมเลย เออปิดประตูด้วยเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป ยิงกันต้อแต๊ะจัง ผมว่านะ
เฮ้ย กันได้หนึ่งเวฟ ตายยกตี้ไปแล้วหนึ่ง
เออ
ผมว่าผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่ข้างหลังนั่นไงข้างบน
มันบอมแล้วนี่
ใช่บอมแล้วไปดูบอมก่อน
แล้วมันก็จะยัดระเบิดลงมาดิ
เดี๋ยวกันนอกให้
ผมก็ แคนเซิลอยู่แต่ผมไม่ตาย
กันนอกได้อยู่
โอ้
แคนเซิล
ยไม่ได้อยู่ข้างในสองตัว ใครอยู่บีบ้างฮะอยู่ข้างในสองตัว
ยูโย
เอาคุณตำรวจโอเค
เอโดน
ไม่โดนอีกแล้ว
เอน่าจะ ไม่ทัน
งั้นกันบีเลยนี่ไงมันนอนอยู่เนี่ย เนี่ยวิ่งเข้ามาละ
เอไม่ทัน
ไม่เป็นไรบีเอาวิ่งเข้ามาละนั่นไง วิ่งเข้ามาละสองสามตัวสี่ตัว ถอยดิ
ตายไหมตายไหม
อ่ะเอางี้ดีกว่า
โอเค
เออว่ะ อืม
หกคืออะไรอ่ะ
Activate ยู เอ วี ข้างบนหัว
ยู วี ผม
เออ ยู เอ วี ก็เห็นชัดอยู่ไกลอยู่ ข้างบนมีอะไร เอาระเบิดจัดเลย
เอาระเบิดยิงเข้ามาเลย
ต้องออกไปกันข้างนอกด้วย ไม่งั้นเพื่อนเพื่อนจะคุมโซนข้างในไม่ได้
โอ้โอ้หลังเข้าอ้า
อื้อฮือ
หลังเข้ายิงโคตรแรง ให้ตายเถอะตอนนี้หน้าโล่ง
โอ้ ล้มทุกคนไม่นะ
หน้าโล่งหน้าโล่ง เพื่อนเป็นหมอแต่ไม่ชุบเออว่ะ เออ เฮ้ย
หลังหลังมาตรงผม ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยิงหลังอยู่
ยังยิงอยู่ ข้างบนพี่บนชั้นสองโอเคตายแล้วหนึ่ง ประตู อ๋อนี่ที่อยู่กับพี่กิตนะโอ้ โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นต่างหากผิดฝั่ง
โอ้
โอเค อ่ามาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ หลังเข้า
อืม
ลูกซอง
เข้า
น่าจะแตกดี มันวางระเบิดแล้ว
คุมข้างนอกอยู่
อื้อฮือ
โอ้โหซ้อนสองชั้นก็โดนเหรอ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์
ไอ้ ตรงนั้น ระวังนะ <chuckles> ระวังนะ มันอยู่ในลิฟต์อะ
อยู่หลังหลังลิฟต์หลังลิฟต์
จะชนะแล้วเราจะชนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้โฮ
หลังเข้าโอ้โหลูกซองหลัง เออ หนีเลย
ไม่ ๆ เออเพื่อนคิวไปแล้ว
ลูกซองหลังเออ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ที่ศูนย์ศูนย์เออ
เรียบร้อยชนะ
เอ้จบแบบรวดเร็ว
เออ
สุดยอด <chuckles> เออ
ดูสควอตเรา
นี่สิมันถึงจะคุ้ม <chuckles>